สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเปิดจอรอเทรด ลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วกับผมจิรติขันติพโลนะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 ตุลาคมครับ เรามาติดตามกันกับทิศทางความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยกัน ล่าสุดเช้านี้นะครับเรายังคงเห็นแรงกดดันเข้ามาในตลาดหุ้นไทย ทั้งจากปัจจัยในต่างประเทศและก็ปัจจัยในประเทศที่มีความวุ่นวายทางการเมืองอยู่ณขณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันกับปัจจัยในต่างประเทศก่อนครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นสหรัฐมีแรงกดดันเข้ามาครับจากประเด็นนะครับเรื่องของพรรคเดโมแครตกับพรรครีพับลิกันยังไม่สามารถเจรจานะครับที่จะผลักดันมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเยียวยาเศรษฐกิจรอบใหม่ไปได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงความไม่ชัดเจนที่จะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้นะครับทำให้เมื่อคืนนี้ดัชนีดาวโจนส์ติดลบไป 0.35% ครับขณะเดียวกันนะครับค่ำคืนนี้ก็คือตามเช้าเวลาของประเทศไทยในพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราก็จะเห็นการดีเบตกันนะครับระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนนะครับเป็นการดีเบตรอบสุดท้ายแล้วก็จะเป็นตัวชี้วัดถึงทิศทางการหาเสียงในช่วงไม่ถึง 2 สัปดาห์นี้แล้วของผู้นำสหรัฐนะครับ ส่วนปัจจัยในประเทศไทยครับมาดูกันต่อในช่วงของเกาะติดประเด็นร้อนด้วยนะครับนอกจากความวุ่นวายทางการเมืองที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าจะให้ถอยคนละก้าวนะฮะแต่ขณะเดียวกันตลาดก็จับตากันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงประเด็นร้อนนะครับมีทั้งเรื่องของอังถัดนะครับคาดการณ์การค้าโลกจะเริ่มฟื้นตัวราคายางนะครับแตะ 65 บาทนิวไฮในรอบกว่า 3 ปีด้วยแล้วก็มีโครงการคนละครึ่งนะครับตอนนี้ลงทะเบียนไปแล้วกว่า 6 ล้านคนครับ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้ามาพูดคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในช่วงของหุ้นเด็ดรอบวันครับ
5G เทคโนโลยีที่ทำให้เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เร็วกว่าที่เคย แล้ววันนี้ประเทศไทยก็เริ่มต้นเปิดให้มีบริการ 5G ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งประโยชน์ของ 5G ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่กับการใช้งานสมาร์ทโฟนเท่านั้น แต่จะมีส่วนสำคัญยิ่งกว่าในการเข้ามาสนับสนุนให้กับทุกภาคส่วน ในการช่วยเสริมศักยภาพการแข่งขันของประเทศ ช่วยเพิ่มการลงทุน กระตุ้นเศรษฐกิจ ให้มีการสร้างงาน สร้างรายได้ และดึงดูดเม็ดเงินมหาศาลกลับมาสู่ประเทศได้ในระยะยาว ยิ่งในช่วง New Normal ที่หลายคนต้องเว้นระยะห่าง และหันมาติดต่อสื่อสารผ่านทางออนไลน์ ก็ยิ่งเป็นการเร่งให้เราทุกคนจะได้มีโอกาสทำความคุ้นเคยกับเทคโนโลยีในยุคใหม่กันมากขึ้นอีกด้วย วันนี้ 5G จึงไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวเราอีกแล้ว และนี่ก็คืออีกหนึ่งประโยชน์ของ 5G ที่อยากให้ทุกคนได้รู้ และเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อร่วมเดินหน้าไปด้วยกันค่ะ
เข้าสู่ช่วงหุ้นเด็ดรอบวันนะครับมาพูดคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับวันนี้คุณทรงกฎวงชัยจาก FSS International อยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณทรงกฎครับ
สวัสดีครับคุณปั๊บครับ
ครับมาประเมินบรรยากาศการลงทุนในช่วงนี้กันหน่อยนะครับเรื่องในต่างประเทศเองการเลือกตั้งสหรัฐก็เข้ามากดดันเรื่องในประเทศความวุ่นวายทางการเมืองก็ยังเป็นประเด็นอยู่นะครับหุ้นไทยตอนนี้แนวโน้มปรับตัวลงมาเรื่อยๆเลยมองปัจจัยต่อไปแล้วก็แนวโน้มทิศทางเป็นยังไงครับ
ผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะยังคงเผชิญความท้าทายเรื่องความเสี่ยงภายในประเทศนะครับเรื่องของม็อบที่ยังคงมีความยืดเยื้อต่อเนื่องเนี่ยนะครับมันเป็นความเสี่ยงที่ต้องบอกว่า ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่นะครับแล้วก็มีความเสี่ยง
ครับ
ที่จะเกิดความรุนแรงได้นะครับรวมไปถึงความเสี่ยงของม็อบเนี่ยก็ยังมีเรื่องของโควิดที่อาจจะมีการระบาดรอบสองก็เป็นได้เนื่องจากมีการชุมนุมกัน ค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นการติดหรือว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ยจะติดต่อกันด้วยง่าย ซึ่งถ้าไทยเกิด second wave เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นอีก key หนึ่งนะครับที่จะทำให้ เกิด อะไรเขาเรียกว่า panic เข้ามาอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับซึ่งณวันนี้เองเนี่ยตลาดหุ้นโดยภาพรวมเนี่ยวันนี้ SET Index เรามาอยู่ที่มัน 1,200 จุดเนี่ยถือว่าโอเคแหละมันอาจจะยังไม่ถึงจุดต่ำสุดเมื่อเดือนมีนาคมอยู่ที่ประมาณ 1,000 นะครับไป low สุดประมาณ 980 จุดนะครับซึ่งตรงนี้ก็เหลือประมาณว่าโอเค let's say ว่าสักประมาณ100 จุด ในส่วนของ100 จุดเนี่ยนะครับหุ้นในหลายๆ sector นะครับปรับตัวลดลงมาใกล้เคียงกับช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมาแล้วตอนนั้นเราเจอเฉพาะโควิดนะฮะ เรามีการล็อกดาวน์ประเทศนะครับแต่วันนี้เนี่ยหุ้นที่ลงมาหนักๆก็จะเป็นกลุ่มธนาคาร
ครับ
หลักเลยนะครับที่ลงมาลึกสุดเลยนะครับนอกจากนั้นก็ลงมาเรื่อยๆมีหุ้นกลุ่มพลังงานนี่แหละนะครับที่ยังคงเป็นตัวค้ำยันตลาดอยู่ไม่ให้มันลงมาต่ำกว่ามากกว่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามปัจจัยการด้านการเมืองเนี่ยคงยังต้องรอนะครับ แล้วยังมีความเสี่ยงที่อาจจะเพิ่มขึ้นได้อย่างที่ผมบอกเรื่องของความรุนแรงเรื่องของ second wave นะครับตรงนั้นที่เป็นตัวถ่วงอยู่แต่ว่านักลงทุนก็ยังมีความหวังนะครับว่าการหวังว่าการเลิกพรกฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นได้รวมไปถึงการเปิดสภาเนี่ยน่าจะทำให้บรรยากาศของอุณหภูมิทางการเมืองแล้วกันนะครับของม็อบเนี่ยมันดีขึ้นซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เมื่อวานเนี่ยตลาดก็
ครับ
rebound ขึ้นมาบ้างนะครับรวมไปถึงหุ้นกลุ่มธนาคารที่เมื่อวานก็ rebound ขึ้นมาด้วยเช่นกันถึงแม้ว่าผลประกอบการที่ออกมาอาจจะ แย่กว่าที่ตลาดคาดแต่ว่าเนื่องจากว่าราคาหุ้นปัจจุบันมันถูกมากก็คือมันต่ำมาก มัน trade กันอยู่ที่ประมาณแค่ 0.4 0.5 เท่า book ตามปกติเนี่ยถ้า trade กันราคาเฉลี่ยเอเวอเรจประมาณ trade กันแค่ประมาณ1เท่า book เนี่ยน่าจะเห็นว่ามันถูกกว่าช่วงต้องบอกว่าช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเลยแม้กระทั่งช่วงที่ ราคาหุ้นลงมา ลึกๆตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาจจะเป็นจุดที่หลายคนทั้งหลายคนอาจจะกลับมาซื้อบ้างเพื่อถัวเฉลี่ยนะครับ
ครับ
นอกจากนี้เองในต่างประเทศเนี่ยเราก็ยังมีความกังวลเรื่องของโควิดด้วยเช่นกันนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าในอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นการติดเชื้อในระดับ new high นะครับต่อในรายวันนะครับเป็น new high เลยนะครับ3วันติดต่อกันแล้วในยุโรปก็มีหลายประเทศที่ยังล็อกดาวน์อยู่นะครับซึ่งนั้นนี่ก็เห็นภาพนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราเผชิญกับสองเรื่องที่หนักหนาสาหัสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ตลาดจะ
ครับ
rebound ขึ้นมาเร็วๆแรงๆนะครับคงยากครับแต่อาจจะเป็นลักษณะการซึมหรืออาจจะซึมลงแล้วแต่สถานการณ์แต่ผมมองว่าความหวังยังมีอยู่นะฮะว่าถ้าเกิดเลิกพรกหรือว่า ไม่มีการติดเชื้อในรอบที่2มานะครับหุ้นที่ลงมาลึกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ rebound ในระยะสั้นได้นะครับ
ครับอย่างช่วงเช้าช่วงเปิดตลาดที่ผ่านมานะครับเราเห็นหุ้นไทยลงไปติดลบไปเกือบๆสัก10จุดนะฮะอยู่แถวๆประมาณ 1,200 โดยประมาณเนี่ยแนวรับสำคัญอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ 1,200 จะรับอยู่หรือเปล่าครับ
ผมว่า 1,200 นี่เป็นจุดที่ ระยะสั้นนี่ผมคิดว่าพอจะเอาอยู่ได้นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าสถานการณ์วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้รุนแรงนะ
ครับ
ไม่ได้รุนแรงอะไรมากเพียงแต่ว่าหลายคนอาจจะกลัวนิดนึงแค่ว่าหยุด3วันจะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับรวมไปถึง ปัจจัยบวกจริงๆที่จะเข้ามาในตลาดเนี่ยมันยังไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ย 1,200 จุดเนี่ยคำถามคือว่าวันนี้เนี่ยราคาหุ้นมันก็ถือว่าถูกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนอาจจะยังไม่ได้ขายเพิ่มซ้ำกระหน่ำเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะกองทุนเนี่ยผมคิดว่ากองทุนเองก็พยายามที่จะพยุงหุ้นด้วยเช่นกันนะครับเพราะ
ครับ ได้เลยครับ
ฉะนั้นภาพตรงนี้ก็คงน่าจะเป็นน่าจะพอจะเอาอยู่ในช่วงนี้นะครับ
ครับเวลาหมดแล้วนะฮะมาปิดท้ายสั้นๆกันกับหุ้นเด็ดที่แนะนำในวันนี้ครับ
หุ้นแนะนำวันนี้ผมยังคงชอบตัว STGT นะครับคือถุงมือยางนะครับก็มองว่าการแพร่ระบาดยังคงมีความต่อเนื่องตรงนี้เนี่ยผมว่าตัวนี้กำไรจะดีมากในไตรมาสนี้และไตรมาสหน้านะครับรวมไปถึง
ครับ
TU Q3 งบจะออกมาดีด้วยเช่นกันครับซึ่งสองตัวนี้จะค่อนข้างที่จะไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองราคาผมก็จะเลือกแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ
ครับ
save การลงทุนครับ
ครับขอราคาเป้าหมายด้วยครับ
สำหรับ STGT เนี่ยผมมองเนี่ยถ้าเป็นราคาพื้นฐานทาง FSS SIA ให้คือประมาณ116 บาทนะครับผมคิดว่าเชื่อว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะมี drop ลงไปบ้างแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็น่าจะขึ้นไปแตะระดับคือ90 กว่าบาทได้นะครับ TU เองเนี่ยผมว่า TU ก็น่าสนใจในแง่ของงบไตรมาสที่3ที่จะออกมาจะ impress มากคือจะเซอร์ไพรส์ตลาดด้วยนะครับซึ่งนี้ผมมองว่าก็ในส่วนของ TU เองเนี่ยก็มองว่าราคาเหมาะสมน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ประมาณสัก15 บาทนะครับ
ได้เลยครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมเป็นครับสวัสดีครับ
ครับคุณทรงกฎวงชัยนะครับจาก FSS International แนะนำหุ้นนะครับอย่าง ST ศรีตรังโกลฟส์นะครับแล้วก็หุ้นของ TU ด้วยนะครับช่วงสุดท้ายครับเรามาดูกันกับเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของวันหยุดในช่วง Better Life by TQM เนี่ยนะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูประกันนะครับที่จะต้องเข้ามาพิจารณากันทำประกันในช่วงเดินทางท่องเที่ยวกันนะฮะตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงนี้ก็จะเริ่มมีวันหยุดทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่มีโอกาสที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็ต้องดูหาประกันไว้ด้วยนะครับซึ่ง TQM นะครับจะมานำเสนอโปรโมชั่นปักหมุดไว้เที่ยวไปด้วยกันทุกเส้นทางฝันให้ประกันดูแลเมื่อซื้อประกันภายในแคมเปญปักหมุดไว้เที่ยวไปด้วยกันรับสิทธิ์2ต่อนะครับต่อที่ 1 คือประกันโควิดคุ้มครอง 30 วันต่อที่ 2 รับส่วนลดจำนวนห้องพักนะครับสูงสุด 60% โครงการเปิดรับสิทธิ์นะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคมเท่านั้นเข้าไปดูข้อมูลได้ที่ TQM 24 Smart Services นะครับที่ Line TQM Insurance Broker ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็มีเว็บไซต์นะครับ tqm.co.th โทรสอบถามได้ 1737 ตลอด 24 ชั่วโมงเช่นกันครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะครับวันนี้ผมจิรติขันติพโลและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ